สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมีนัดกับทาง MG Elegant ปทุมธานีครับผมจะต้องนำรถเข้าไปเช็คระยะ 30,000 กิโลตอนนี้ผมวิ่งมาได้ 33,000 กิโลแล้วนะครับ ก็ช่วง 30,000 พอดีเนี่ยผมออกไป ที่ ผมขับรถไปเที่ยวที่ ต่างจังหวัดนะครับไปแพร่นะครับไปแพร่ไป ชะอำก็เลย มาได้ 3,000 กิโล เดี๋ยวนี้ก็ เข้าเช็คระยะฟรีครับ ทาง MG เขามีโปรโมชั่น เหมือนเดิมครับ ทุกๆหมื่นกิโลจนถึงแสนกิโลนะครับหรือว่า 5 ปีแล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ไปดูกันครับ ระยะทางจากบ้านผมมาที่ MG Elegant เนี่ยนะครับก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ครับ อยู่ประมาณสัก5 กิโลเห็นจะได้นะครับ ผมก็มาใช้บริการที่ศูนย์ MG Elegant ปทุมธานีเนี่ย ทุกครั้งนะครับเช็คระยะตั้งแต่หมื่นกิโล 20,000 กิโล แล้วก็ครั้งนี้ 30,000 กิโลนะครับ การบริการเขาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับมาตรฐาน ศูนย์บริการเขาก็สะอาดดีแล้วก็พนักงานเขาก็สุภาพ มีมารยาท ใช้ได้เลยแหละครับที่นี่นะครับ สำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้ๆครับก็แนะนำให้นะครับมาที่นี่ได้ MG Elegant ครับ นะครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ศูนย์บริการ MG Elegant ซึ่งได้ทำการนัดหมายเอาไว้แล้วนะครับตอน คิวที่ 9 โมงเช้าครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ คุณผู้ชมครับผมสังเกตดูนะครับหลังจากที่นำรถออกมาจากศูนย์บริการนะครับเห็นมีจดหมายแจ้งเตือนนะเป็นรูปจดหมายอยู่ที่จอเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับว่ามีข้อความอะไรแจ้งเตือนมานะครับ กล่องจดหมายนะครับ ข้อความ อ๋อนะครับแจ้งเตือนการบำรุงรักษารถยนต์ของคุณอยู่ระหว่างการบำรุงรักษาโดยเริ่มต้นณวันที่ 19 เดือน 3 2022 เวลา 9:10 น.และระยะเวลาการดำเนินการโดยประมาณคือ 1.5 ชั่วโมงอ๋อ นึกว่าเป็น จดหมายแจ้งเตือนอะไรซะอีกนะครับเป็นข้อความจากการที่นำรถเข้าศูนย์เมื่อสักครู่นี้เองนะครับโอเคครับ สัญลักษณ์รูปจดหมายก็หายไปแล้วนะครับ
ออกไปมีช่วงเวลาการขับขี่ที่ดีด้วยกัน
ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในการเช็คระยะ 30,000 กิโล ของผมนะครับ ที่ศูนย์ MG Elegant ปทุมธานี แล้วก็ เดินทางกลับครับ ทีนี้ กลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็เสร็จภารกิจเรื่องการเช็คระยะ ครับคุณผู้ชมครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับในการเช็คระยะครับ ทางศูนย์ MG เนี่ยเขาก็เตือนผมมานิดนึงครับว่าคือในครั้งนี้ผมเข้าเช็คระยะ 30,000 อยู่ที่ 33,000 กว่ากิโล เขาก็เตือนมาครับว่า ในครั้งต่อไปที่เช็คระยะ 40,000 เนี่ยก็อย่าให้เกิน 43,000 กิโลแต่ถ้าหากเราเข้าเช็คระยะเกินถ้าเกินไปมาก อย่างครั้งนี้ผมเกินไป 3,000 กิโล ก็ครั้งหน้าถ้าเกินอีกนะครับก็จะมีผลในเรื่องของการฟรีค่าแรงนะครับ เขาบอกว่าจะไม่ฟรีแล้วนะครับ ก็ขอให้นำรถเข้าเช็คระยะตามกำหนดนะครับ คุณผู้ชมก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับเพราะเขาก็เตือนมาแล้ว ก็เป็นความผิดของเราเองนะครับที่ เราใช้รถเกินระยะ อันนี้เราก็ไปโทษเขาไม่ได้ บางทีเราก็คิดว่าไม่เป็นไรนะเกินสัก 2-3 พันกิโลเพราะว่าในช่วงนั้นเราไม่ว่าง ก็รถเราไปธุระ ต่างจังหวัดอย่างนี้เป็นต้น ก็เรียบร้อยดีครับวันนี้เสร็จภารกิจ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม Chi Channel ของผมมาโดยตลอดนะครับรถคันนี้ MG HS PHEV ใช้มาได้1 ปีแล้วก็เช็คระยะที่ 30,000 กิโลเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคใดๆขับขี่ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ สนุกสนานมากนะครับมีความสุขกับการใช้รถมาตลอดระยะเวลา1 ปี หรือ 30,000 กิโลเมตรของผมนะครับ ก็จะนำเสนอข้อมูลต่างๆให้ผู้ชมได้รับทราบต่อไปครับว่า ผมใช้รถไป เป็นยังไงบ้าง ระยะทางได้ผ่านไปเท่าไหร่แล้วคุณผู้ชมที่ ให้เกียรติติดตามรับชม ก็จะได้ทราบนะครับว่า รถที่มันเป็น รถ จีนเนี่ยครับ MG ใช้แล้วไม่รู้ว่าจะดีไหมอันนี้ผมก็เอามานำเสนอให้ชมกันครับในความเป็นจริงเลย ตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ